ญาติธรรมทุกๆฝ่าย จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชา ขอเจริญพร
ค่ะ ขอโอกาสหลวงตา ครูบาอาจารย์ทุกรูป แม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเด้อค่ะ แสงเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 ปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ได้ทนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่คู่โลกา มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่สองร้อย ปวงข้าพนมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ กราบดอกไม้ กราบไหว้เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้าเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ อะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณ นะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ